ก็สวัสดีอีกครั้งกับรายการ Team Devil T Studio นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นด่าน X Shot ไทย ด่านใหม่ก็คือด่าน กะวิญญาณนะครับ ผมก็อยู่กับคุณมาร์ค ครับ
ครับ
แล้วจะมารีวิว ไม่ใช่รีวิวดิ มาเดินดู แล้วมาตุ๋ยแม่ง
ฮะ
โอเค เริ่มเกมได้ เร็ว
มาตุ๋ยกันเนี่ยนะ
<laughs>
อย่าเล่นเลย ต้องเล่นอะไร AK อ๋อแปะเอ็ดบาร์นะ ง่าย เฮ้ยพี่รู้อย่าเล่นบาเลตนะ เล่นได้ปะวะได้ด้วย โอ้ยแป๊บหนึ่งมีคน
เฮ้ยตอนนี้แก
แป๊บหนึ่งมีคนกระซิบมาเอาทำไมมันอยู่ใกล้กันจังอะ
โดนเดือดป่ะวะ เฮ้ย นี่คืออะไรเนี่ย
มีคนกระซิบมาแป๊บนึง
โอ้โหถ้ามีข้าวเหนียวอร่อยนะเนี่ย เอ้ย เอ้ยแม่งขึ้นข้างบนได้ด้วยเว้ย
ขึ้นได้เหรอแป๊บนึง
เอ้ย ถ้ามีข้าวเหนียวอร่อยนะเนี่ย
โอ้เฮ้ย
เอ้ย ขึ้นได้ด้วย น้ำตก
แป๊บนะแป๊บ ถ้าจำไม่ผิดนะไอเส้นตรงนี้ขึ้นได้ปะมันเหยียบได้ใช่ไหม
เฮ้ย ขึ้นได้ ขึ้นได้ เฮ้ย แม่งแหลกว่ะ
แล้วถ้าเกิดผมตกลงไปมันตายเปล่าวะ
ตกชิบหายเลย ไม่ตาย ไม่ตาย
แน่นะ ไม่คือผมจะกระโดดลงไอ้น้ำสีเขียวข้าง
เฮ้ย วิ่งตรงเชือกได้ด้วย เพิ่งรู้
ก็มันวิ่งได้ไง
แต่ใน X-Shot G แม่งไม่เคยได้เลย ทำไมแม่งตกยังเลยวะ ตายปะ อุ้ย ตาย ลงล่างตายนะครับ
<laughs> ลงไป ลงทำไมอ่ะ
แม่งเป็นน้ำกรดเว้ย
อ๋อมันแบบฆ่าให้ฆ่ากัน คือครบ200ตัว เฮ้ยแล้วมันมีปากอะไรด้วยอ่ะ
ก็วิญญาณไง ก็สมมุติมีคนตกลงไปก็หัวกะโหลกไง ก็ตกนิดนึงอ่ะ แม่งไม่นิดนึงเลยแหละ แต่
คือแต่คือแบบมันเนี่ยดูดิผมเข้าทางนี้แป๊บนึงผม
ไม่เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหแม่ง ยังต่ำอ่ะ แค่สี่ โอ้โห แม่ง
เนี่ยเห็นว่าผมเข้าทางนี้ผมบอกทางเนี้ยแล้วพอผมเข้าทางนี้ผมก็แบบข้างบน
เฮ้ย
นี่มันด่านเหรอเนี่ย
ทำไม
มันงงอะดิ
มันกล่าววิญญาณยังไงวะ
เอ้า
ทำให้แม่งเรามึนชัดๆมาวิ่งเล่นแถวนี้ได้
พี่รู้ว่ากระโดดถึงไหมอยู่ไหนวะ
งงนะเนี่ย เฮ้ยกระโดดหลายรอบแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ ลงมาก่อนลงมาข้างล่างก่อนรู้ว่าใส่ปีกไม่ตายหรอก
ไอหมา ไม่ตาย ไม่ตาย แต่ว่าถ้ามึงตกไปน้ำกรดทีอ่ะ มึงตาย
ไม่กระโดดลงมาตรงนี้นี่แผ่นศิลาอ้าวยิงทำไมวะ
เอ้า กระตุกกระตุก
ให้กระโดดจะลองไอ้นี่คือแบบ ยึด
นี่แปดเอ็ด
ไหนเนี่ยหมายถึงตรงเนี้ยคือมันจะกระโดดถึงเปล่า
อุ้ย กูกระโดดไม่ถึงหรอก แม่งตกชิบหายแบบนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมลอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ถึง
<laughs>
แปดเอ็ดบาร์มาดิ
อุ้ยบาเลตผม
มาอุ้ยโอ้โหแม่งตกอ่ะ แม่งต่ำชิบหายเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะแล้วไอ้ตรงหัวกะโหลกนี่เหยียบได้ปะ เนี่ย
เหยียบได้โอ้โหแม่งดีชิบหายอ่ะ
ไม่
โอ้โน
ก็เราอยากรู้ไง
มีแค่นี้เองอ่ะ โหนเชือกโหนเชือก
ด่านเฮ้ยมันไม่ใช่หรอกมันไม่มีแค่นี้ตามจริงอ่ะคือมันซับซ้อน
เอ้ยไหนไหนไหนแอร์ไหนมีดวะ
มีอะไร
มีด
อ่ะพี่รู้อยู่นั่นแหละไหนวะ
เฮ้ย ไอมาร์คเองโปบินขึ้นไปข้างบนดีว่ามีอะไร
โปรที่ไหนไม่มีโปรปิดไว้
อ่าอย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 ่า
ปิดไว้ปิดไว้
<laughs> นี่
ไม่มีโปรหรอก
เฮ้ย ลองบินขึ้นไปดิมีอะไรวะ
เขามันไม่มีโปรเขาบินเองสิครับ
ดูแลวตกเพราะอะไร
ตุกพอถ่ายคลิป
ไม่ใช่
โปรเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ โอ้ ไหนลองบินขึ้นไปดี
มันยิงทะลุเชือกไม่ได้ด้วยเท่ว่ะ
ป่าไม่ได้ยิงฮารุ
บาเลตเฟ้ย ปล่อยทำไม
ไก่ตก
ไม่อยากแช่น้ำ
เออ เออ เอ้ย
ระเบิดโคตรเก่งอ่ะเฮ้ยเลือด102เลยเหรอ
อ่าฮะ
ไม่เลือดเยอะจัง พี่ไม่ต้องยิงผมหรอกยิงไม่ตายหรอก
เอ้ยทำไม แม่งแหลกว่ะแม่งมีแค่นี้เองอะนะครับ
ใช่ใช่แล้วเราก็จะมาลอยกันนะฮะไหนวะ
ไม่ลอยหรอก กูไปแล้ว
หาย
เฮ้ย
หายไปไหนวะ
แป๊บนึงไปกินลาบแป๊บ
อือ
เอ้า เฮ้ยโปนี่ว่าแม่งรู้มาก
กินเหล้าเหรอกินเหล้าเมาเปล่า เฮ้ยโดนเหล้าได้แล้วหนึ่งตัวเอาไม่ตาย
แม่งอยู่ไหน อย่าเพิ่งมาร์ค เอ้ย
พี่มองผมไม่เห็นแล้วผมเป็นพวกมิด
อุ้ย
โอ้ย ตาย
ยิงหัว
แอบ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 ไปแล้ว
หน้าสะบัด
อ้าวเจอบาเลตทางนี้พอดีเลยเอ้า <laughs> ตาย
ไอ้
ไม่บาเลตก็โด
เฮ้ยแหลกว่ะ นี่อยู่จุดนี้
ไม่ได้ผมวิ่งไปเอาบาเลตก่อน เออตาย ตื้อ
อุ้ยแม่นว่ะ
อื้อยิงทะลุหัวสิงเลยเป็นไงล่ะ
หัวสิงสิงหน้า
หนีลงมาลงมา ยอด
ไม่ใช่สิงเว้ยมึงดูไงเป็นสิงวะ
หัวหมา
มัน หมาบ้านพี่มีเขี้ยวแป๊บนึงดิ
ยักษ์เหรอ
ไม่ใช่ยักษ์
ตัวอะไรอะ
ทำไมหมามันมีหลายเขี้ยวยังไงวะเอ้ยโตอีกโอ้โห แล้วทำไมหมามันมีหลายเขี้ยววะ
แอบก่อนแอบก่อน แอบแอบลอยแอบลอย
ไม่ใช่หมาแล้วว่ะ
นี่
สิ่งก็ไม่ใช่มันคืออะไรวะ
มองอะไรเนี่ย
อยู่ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว โอ้ อ่ะนะครับก็ขอจบ
บาเลตมันยิงทะลุได้ไม่รู้เหรอ
เออนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ